โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนพี่แฮปปี้นะครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับผม ทีมงานนะครับผม อะไรนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะจำไม่ได้แล้วฮะ ก็เป็นทีมงานเป็นเพจนะครับผมเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับผมจากน้องเต้ยนะครับผม นี่ฮะคนนั้นนะครับผม นะวันนี้ก็พาน้องเขามาบุกสวนพี่แฮปปี้ อืม เดี๋ยวตอนนี้พี่แฮปปี้เปิดทุเรียนกินอยู่นะครับผม
ก๊อปอย่างมา
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
ก๊อปมามาดิ
อ่าแปลงทุเรียนของพี่แฮปปี้นะครับผมที่เป็นแปลงใหม่นะครับผม
เขาอยากหลับ ข้างบนมีตั้มอยู่กั้นยาว ไปถึงบ้านแล้วเหรอ ไม่หลับก็รับ หลับ
นี่ก็ ด้านซ้ายของแกนะฮะ พวงมันนี้เดี๋ยวหลบก่อนนะครับผมลูกเยอะ
ก็อีกชุดหนึ่งที่ว่าทำเสือทำเสือนี่ใครเหรอ ที่ทำเสือ
อันนี้อันนี้ไม่รู้ครับทำเสือ
สวัสดีครับพี่แฮปปี้
ครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้พาน้องๆมาเยี่ยม
ครับ
นะฮะ แล้วก็มาขอกินทุเรียน
รับทุเรียน
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวก้านยาววันก้านยาวนี่อย่างแรก
ฮะ มา มาเมื่อกี้พาไปกินกุ้งแดงแล้ว
เวลารับจากตรงนี้
นะฮะแต่ก็เป็นกุ้งแดงรุ่นหนอน
ก็โยนเข้าไปหาลูก ลูกจะตกมาอยู่ประมาณนี้ แล้วก็
ฝากติดตามด้วยนะพี่
โยนขึ้นไป
ครับผม
เพจน้องเขา
แล้วก็
อ่า
เล้าใจตื่นเต้น
ปล่อยโยนลงไปอย่างนี้
โอ้โห
ตรงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็ไปดูเพจโลแต่ของเรายังไม่มีเวลาครับ
ไป ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลานะนับตังค์ก่อนช่วงนี้ต้องนับตังค์อย่างเดียวนะ
ครับผม เออ
ผมโยน
นะ
ใช่
ลูกนี้ดีกว่า
เออ
โยนโยนโยนให้แกรับ
เออ
โยนนะนี่มาหัดกันก่อนนะครับหัดรับทุเรียนก่อนนะครับ
อันนี้พับหน่อยพับหน่อยให้พับหน่อย
พับหน่อย
พับอย่างนี้เนาะ เนี่ยโยนมาโยนมาโยนสูงสูงเลยมาเลยดูก่อนอ่า
โอ้โห
ลงลงตรงไหน
โยน เอาตรงนี้เลยโยนมาเลย
เอาตรงนี้
อ่านะ
โอ้โห
รับอย่างนี้ครับผม นะไม่ยาก
อืม มาลองฝึกกันดูนะครับผม
เวลาเวลาลูกมันลงที่หลบ
นะ
จุดนี้หน่อยครับผม
เขาเรียกว่ากินเป็นก็ต้องรับเป็น
อืมอืม
เบาๆก่อนนะ
นะ
ปุ๊บอ่า
ปุ๊บน่าน
แต่ถ้าหล่นจากที่สูงลูกใหญ่นี่มันต้องใช้น้ำหนักหน่อยมันจะหนักมาก
แล้วปล่อย
ครับผม
ปล่อยเข้าระหว่างทาง
เข้านี้เลยใช่ไหม
ครับผมเอาลองใหม่ลองใหม่
ใช่
มาครับมาครับ
อืม
นะฮะเนี่ย
จะรับจะรับรับหรือจะหลับ
โอเค
โอเค
มาครับ
ปุ๊บ
โอเคโอ้โหอย่างนี้ผ่านแน่นอนเลยอาจารย์ใหญ่สอนอย่างนี้
ได้ได้
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
ได้ได้เด็กรับใหม่ละ
เออ เออ
อ่ะอีกทีอีกที จะได้คล่อง
ปุ๊บอ่าง่ายๆข้าว
นั่น ฮะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะแต่ว่ามันจะมีความเสียวก็คือว่า เขาเขามีหนาม
ถ้าลูกสูงนี่จะมีความสูงหน่อย
พยายามนึกว่าเขาคือแตงโมเขาคือแตงโม
โยนสูงนะ
เออ
โยนขึ้นสูงนะ
อ่า
เขาคือแตงโมเขาคือแตงโม
รับปุ๊บอ่า
ปุ๊บเนาะ
ไม่ยาก
ได้แล้วได้แล้ว
เออได้แล้วผ่านแล้ว
ได้แล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
นะ
โอเคผ่านผ่านครับ
ไปเดี๋ยวไปเจอของจริง
ตรงไหน
ถ้าถ้ามีตัดจะไปเจอของจริงไง
อ๋อ
นะ
วันนี้ไม่ได้ตัดวันนี้ไม่ตัด
ถ้าเจอตัดตรงไหน
อืม
ตัดเมื่อวานนะ พรุ่งนี้ตัดไหมพี่
พรุ่งนี้ก็ไม่ตัดเพราะว่าพรุ่งนี้ผมขึ้นอันใหญ่
อ๋อ